ส่งงานครับผม ส่งงานให้น้าชายทางอุบลนะครับ น้าบุญมีเพิ่นว่ารีวิวให้เบิ่งแหน่เด้อครับเด้อ ว่าซั่น ตัวนี้ก็เป็นงานสไนเปอร์ครับผม งานสไนเปอร์ 80 เซนนะครับ ก็พกพาสะดวกนะครับ ใส่กระสอบ มุมส้นมุมนะครับ ห่อได้พอดีนะครับ ก็พกพาง่าย เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับ กับระยะประมาณ 3 เมตรนะครับ ในการตัวนี้ก็สิมีการเก็บเชือกไปให้แบบเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน สำหรับมือใหม่พร้อมนะครับ แนะนำสำหรับมือใหม่ในการขึ้นผานะครับ ห้ามหันไปข้างหน้า หรือว่าหันใส่ เอาง่ายๆ พอภาษาบ้านๆ ห้ามหันใส่กันนะครับ ให้เฮาหันลงดินอย่างเดียวนะครับ บ่ว่าจั่งใดก็ซ่างนะครับ คันมันเกิดอิหยังขึ้น มันสิลงไปขี้ดินนะ มันสิปลอดภัยกว่านะครับ ยางใหม่ๆก็ดึงยากแหน่จักหน่อยอยู่เด้ สิบอกให้ อ่ะ มาเบิ่งกันครับ ครับ นี่ก็เป็นงานสไนเปอร์ เป็นงานไกก็เป็นไกสแตนเลสนะครับ มีเซฟ เซฟแล้วก็บ่ลั่นนะครับ สังเกตเบิ่งในการรีวิวนะ ผมสิหันปลายกระบอกผานะครับ ไปทางที่บ่มีสิ่งมีชีวิต หรือว่าสิ่งที่มีคนอยู่นะครับ เอาภาษาบ้านๆดีกว่าเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันระยะประมาณ 3 เมตร จัดไปครับผม เรียบร้อยนะ ก็บ่มีพลาดครับผม ก็ความแม่นก็อยู่แต่ละบุคคลนะครับ อยู่ที่การฝึกฝนของเฮานะ ผมก็บ่ได้แม่นอิหยังดอก แค่ว่าผมยิงดู ผมก็เลยจับจังหวะผาได้นะครับ ตัวนี้ก็ออกไปอุบลครับผม อ่ะ สำหรับผู้ใดสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับเด้อ ตัวนี้ก็ 1,800 บาทครับผม ก็สิแถมให้สามลูกเลยนะครับ เป็นงานลูกดอกลูกเหล็ก 4 มิลครับผม ลูกดอกก็มี ยางก็มี ลางห่าหน้าใส่ไปแล้ว คือจั่งลูกดอกนี่ส่วนมากสิเสียดูนะ เพราะว่ายิงบ่ถืก ยิงบ่ถืกแล้วลงคลองนะครับ ลงคลองก็คือหายเลยนะครับ ลงน้ำก็หายเลย ก็สามารถทักมาสอบถามได้ครับผม ตัวนี้ก็ลูกละ 100 นะครับ ยางก็มีครับผม ยางก็คู่ละ 100 คือกัน ยางนี่ก็บ่ค่อยชำรุดดอก ส่วนมากสิเป็นลูกดอกนะครับ ตัวนี้ก็โอเค ออกเดินทางมันหมานครับผม สวัสดีครับ